การขายมี 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกคือการขายตัวเอง แล้วการขาย Product หรือการขาย Service ต่างๆ มันจะตามมาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างเรื่องการคุยกับลูกค้า การทำนัดลูกค้า เปลี่ยนคำพูดแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ย มันทำให้feedback ของลูกค้า reaction ของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปเรามองรู้สึกว่าเอ้ยเราใช้ได้จริงนะ
ปกติเวลาเราโทรหาลูกค้าเราก็จะแบบลูกค้าสะดวกไหมคะอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้คือพี่เล็กก็สอนว่าแบบเป็นคำถามปลายปิดไปเลย คือให้ลูกค้าเลือกแค่2 choice เท่านั้นว่าวันจันทร์หรือวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เรานัดลูกค้าได้ง่ายขึ้น
โดยลูกค้าค่ะจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเราไปคะยั้นคะยอแบบที่แบบจะขายของกับทางลูกค้าอย่างเดียว
การทำ weekly report อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเตือนเราด้วยว่าวันนี้วันนี้ต้องโทรหาลูกค้าหรือไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะทางหัวหน้าเราก็ได้ดูด้วย
เน้นในเรื่องของการที่จะช่วยลูกค้าในการแก้ปัญหาหา solution ต่างๆ ให้ลูกค้า
ดูแลลูกค้า keep ลูกค้าเอาไว้นะคะว่าไม่ว่าเขาจะซื้อหรือยังไม่ซื้อตอนนี้แต่คือเราแค่เหมือนสม่ำเสมอให้เขาจดจำเราได้ แล้วก็ดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเรา
เราควรที่จะเหมือน follow up ลูกค้าในเหมือนแบบสัปดาห์ไหนในเดือนไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราจะได้remind ตัวเองด้วยว่าอ๋อลูกค้าเจ้านี้เราเคยติดต่อไปแล้วในวันนี้นะ แล้วเราจะมีแบบแผนในการที่ follow up ในวันข้างหน้ายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์มากๆค่ะ
เราสามารถใช้จิตวิทยาในการสื่อสารกับลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเทคนิคแบบใหม่ๆ
เวลาเราวางแผนที่จะเจอกับลูกค้าเนี่ยเวลาเราคุยกับเขาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเราขายแล้วเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเหมือนแบบซื้อไหมหรือยังไงเราจะได้อ่านเกมลูกค้าออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะมันอยู่ที่ทัศนคติ ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราไปขายเขามันคือสิ่งที่ดีที่สุด และเราอ่ะทำตัวเหมือนว่าเราเป็นคนในองค์กรของเขา นั่นนะคะคือความเชื่อมั่นที่ลูกค้าจะสนใจและใส่ใจในตัวเรามากที่สุด
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่มาก็กะว่ามารับความรู้เต็มที่เลยเหมือนเสริมให้ว่าเรามีแนวทางหรือช่องทางการแบบคิดให้เป็น step
ในส่วนของตัวพาเองอ่ะพาเป็นเซลล์ใหม่มากๆเลยแล้วพอได้เข้ามาทำอบรมเวิร์กช็อปในวันนี้ค่ะก็รู้สึกว้าวมากๆตั้งแต่เรื่องของการเปิดการขายเลยว่าวิธีการพูดโคคอต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีประโยคหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น
2วันนี้ผมว่าเราได้เตือนตัวเองจากสิ่งที่เราเคยทำมามันอาจจะมีสิ่งที่เราทำตามที่วิทยากรบอกแล้วเรามองละเลยข้ามไป
เรื่องบางอย่างอ่ะเราทำอยู่แล้วแต่บางครั้งอ่ะมันมีรายละเอียดบางอย่างที่อาจารย์ท่านสอนแล้วสามารถปรับใช้ได้เลยด้วยแล้วมันอาจจะทำให้เราอ่ะปิดการขายง่ายขึ้น
โอเคประสบการณ์เราก็มีส่วนแต่พอ มีการขันน็อตแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆอะค่ะมันสามารถ apply ไปใช้ได้จริงได้